สวัสดีฮะยินดีต้อนรับสู่ช่อง BICYCLEZ ครับผมปิ้ววันนี้ผมจะมาดูคอนเสิร์ต Travis Scott แบบออนไลน์นะครับผม ก็ประมาณว่าดูคอนเสิร์ตแบบออนไลน์นั่นเองนะฮะ คือมันมีคอนเสิร์ตหนึ่งครับ เป็นคอนเสิร์ตฟรีนะฮะ เพราะว่า Travis Scott เนี่ยได้ X กับ Fortnite นะฮะ Fortnite เป็นเกมหนึ่งครับที่ผมเคยเล่นสมัยก่อนแล้ว ซึ่งมันจะมีมินิคอนเสิร์ตนะครับ มินิคอนเสิร์ตแบบออนไลน์นะฮะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะฮะ มันเริ่มรอบแรกวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน รอบ หกโมงเช้านะ เพราะตอนนี้ก็ใกล้หกโมงเช้าแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันก่อน ไปดูรายละเอียดก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นตัวละครนะฮะ ที่เป็นตัวของ Travis Scott เองนะฮะ แล้วก็มี astrojack นะครับ มันมีเยอะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้คอนเสิร์ตของ Travis Scott ที่เขาเรียกว่ามินิคอนเสิร์ตแบบออนไลน์เนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับผม ผมว่าคอนเสิร์ตนี้มันดีอย่างหนึ่งคือ ตอนนี้มันมีอยู่ในช่วงโควิดไง get feel ปะคือเราไปไหนไม่ได้ เราไปคอนเสิร์ตไม่ได้ก็นี่เลย ทันสมัยนะคือมีคอนเสิร์ตอยู่บ้านดูออนไลน์ได้ไปดูกันเลยดีกว่า โอ้งมีของฟรีด้วยนะครับผมแจกนะครับเป็นกิจกรรมนะครับอ่าอันนี้เป็นร่มนะที่ลงจากรถบัสนะครับ ชื่อ astronomical นะครับนะเอ้ยไม่ใช่สิ อันนี้มันชื่อ astroworld Cyclone เออ astronomical มันเป็นอ่าชื่อกิจกรรมมั้ง อันนี้พวกนี้เป็นรูปนะครับ ที่เอาไว้หลังดาวน์โหลดนะครับ กดเคลมนะครับของฟรีรออะไรแล้ว นี่ตัวผมอย่างฮาอ่ะไปดูแพ็คขายของก่อนละกันนะครับ แพ็คขายของเดี๋ยวเราไปดูที่ Travis Scott ก่อนละกัน โอ้โหรองเท้า นี่ Air Jordan หนึ่ง นะครับผมที่ X กับ Travis Scott นะครับ ก็ราคา พันห้าร้อย V-Bucks ก็เท่ากับประมาณ สามร้อย นะครับ แต่รองเท้าเนี่ยประมาณ ห้าหมื่น นะครับ นอกเกมนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่รอยสักนะครับ รอยสักเนี่ยก็เหมือนทุกจุดนะครับ เป็นลอกกันมาเลยครับ เป็นตัวโคลนนะครับ เหมือนเพลงหนึ่งเลยครับ เพลงที่ชื่อว่า เก้าศูนย์สองหนึ่งศูนย์ นะครับ ของ Travis Scott นะครับ นะ เหมือนครับ เหมือนทุกจุดเลยครับผม อืม เท่ว่ะ แล้วก็ส่วนกล้ามเนื้อฉีกอะไรแบบเนี้ย แล้วข้างในเป็นหุ่นยนต์นะครับผม ไซบอร์ก ไซบอร์ก นี่ข้างหลังเขียน cactus Jack นะฮะ เป็นกระบองเพชร เออ เท่ว่ะ ราคา สามถึงสี่ร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ ไปดูที่ astroworld astroworld เนี่ย สองพัน V-Bucks ตกประมาณ เจ็ดร้อย แปดร้อย ได้นะครับ ตัวนี้ นะ อู้ รองเท้า อ่า ขอนึกก่อน Air Jordan หก ที่ X กับ Travis Scott ใช่ปะวะ ใช่ดิ ใช่ Jordan หก เท่ว่ะ มีรองทงรองเท้าด้วยนะครับ อืม มันเฟี้ยวตรงนี้แหละ ก็เป็นตัว astrojack นะครับ ตัวละครเยอะครับ แต่เกมนี้ผมไม่ได้เล่นแล้วไง ผมไม่รู้ว่าผมจะซื้อดีไหมนะครับ อันนี้คือแพ็คที่ลดราคานะครับ คือทั้งหมดเลยเนี่ย สอง พันห้า สองพันห้าร้อย อยู่ที่ แปดร้อย บาทนะประมาณประมาณ แปดร้อย บาทนะครับ ไม่เกิน แปดร้อย ประมาณนั้นนะครับนะเพราะว่ามันเติมทีเดียวน่าจะได้ทั้งเซตเนี่ยครับน่าสนใจ อันนี้เป็นอ่าที่ฟาดไม้นะครับ เป็นไอซี่เลยว่ะเป็นแบบเพชรนะครับแล้วก็มีขีดสามขีดเป็นกระบองเพชร เออต่อไป SCAR นะครับ มันเป็นอ่า skin ปืนนะครับเท่ว่ะ ชื่ออะไร goose bumb หรอขนลุกหรอ เออ เท่ๆครับเป็น skin ปืนครับ อันนี้ต่อไปเป็นท่าเต้น อ๋อ เป็นทำนองเพลงของ sickomode นะ sickomode อ่ะเอฟอร์เดเกเบเบเบลูดว่าเปโปเดกตูอ๋อ อันนี้คือเซตที่ขายของนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ตัวผมครับ นี่ อันนี้คือที่แจกฟรีนะ ฟัน โอ้โห ฟันเพชรซะด้วย คนรวยว่ะ ต่อไปเป็นรูปภาพนะครับ ผมเอารูปนี้แล้วกัน เราหาตัวละครที่ไปดูคอนเสิร์ตดีกว่า นี่ครับ นี่ astrojack ผมยังสายฟรีอยู่นะ ยังไม่มี <laughs> ยังไม่มีของครับ ยังไม่มีของครับ ผมขอสายฟรีก่อนนะครับทุกคน เพราะว่าเกมนี้ผมไม่ได้เล่นแล้วไง ผมขอเอาเนี่ยเหมือน astrojack เหมือนกัน อันนี้เป็นตารางคอนเสิร์ตนะครับ ซึ่งมันตรงกับเว็บของ Travis Scott เลยครับนะ ถ้าแปลเป็นเวลาไทยเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นให้แล้วกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรารอครับ เวลาก็ประมาณใกล้แล้วแหละ เพราะว่านี่ก็จะหกโมงแล้วอะหกโมงเช้านะครับ เขาบอกว่ารอบแรกคือหกโมงเช้าของวันนี้นะครับผม โอเคมาแล้วครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ กด play กันไปเลยโอ้โหหน้าเข้าเกมโคตรเท่เลยครับ Enjoy the ride นะฮะ เป็นรูป Travis Scott คุณแจ็คของเราฮะ บินแล้วบินแล้วนะฮะ น่าจะลงตรงนี้นะ ผมว่าน่าจะลงตรงนี้นะ ไอ้ตรงไฟม่วงๆเนี่ย คือคอนเสิร์ตนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูกันดีกว่าว่าเวทีจะเป็นยังไงเวทีอ่ะ เออ ความอลังการของเวที อ่า อีกสามนาทีครับ เรามาก่อนครับ มารอนะครับ เขาดาวไปพร้อมกันนะครับผม ถือว่าเป็น astroworld แบบขนาดมินิแล้วกันนะครับผม นะ โอ้โห แม่งเต้นกันเต็มเลย ไมโครโฟนไฟ ผมไม่มีว่ะ มีแต่เนี่ย กินป๊อปคอร์นได้ไหม กินป๊อปคอร์นโชว์ปะโถเอ้ย โอ้ อีกสองนาทีครับ นี่เราไปดูนี่ดีกว่า astroworld ครับ ประตูทางเข้าอ่ะ เออโอ้มันว่ายน้ำได้ด้วยเนาะ ผมไม่ได้เล่นนานนะว่ายโคตรไวเลย ทำลายได้ไหม ไม่ได้นะครับผม สี่สิบวิ เย้ เฮ้ย เฮ้ย มีของนะครับ อันนี้มันเป็นท่าเต้นอีเวนต์ว่ะ มันมีให้เราฟรีเลยอันนี้ทุกคน สายฟรีก็มาเต้นท่านี้ก็ได้นะครับผม มีท่าชี้ ท่าอะไร ท่าโยกหัว อ๋อ สิบวิ สิบวิแล้วครับทุกคน สิบวิแล้ว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปแล้วครับ มาแล้วครับผม วู้ มาเด็ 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 อุ้ยเพลงมาว่ะอุ้ยเบสมาว่ะ เบสแน่นว่ะ โอ้โหโยกหัวก่อน โยกหัวก่อนครับ โยกหัวก่อน กูล็อกเฉย อืม Highest in the room เหมือนกูมาประท้วงอะถือไมค์อะ ถ้ามีตัว Travis Scott ก็น่าจะเท่กว่านี้ แต่เราเป็นผู้ชมไงมาดูคอนเสิร์ตแบบแต่งตัวธรรมดาก่อน เรามาดูเขาอะเราจะแต่ง Travis Scott มันก็ไม่ใช่เปล่า <laughs> ไม่มีตังค์ <laughs> ยาวไปยังไง Travis ยังไง Travis ยังไง Travis โอ้โหมาแล้วมาแล้วอุ้ยขนลุกขนลุกจริง ทุกคน ขนลุกครับ อันนี้ขนลุกจริง เห็นป่ะในกล้องเห็นป่ะ นี่แค่เสียง Travis Scott มาแม่งแบบขนลุกแล้วอะครับ goose bump ว่ะ ตามชื่อ skin SCAR เลยอะครับทุกคนเปิดเพลงมาด้วย
Just all he know, he don't know nothing else.
sickomode ว่ะ
I tried to show him.
I'm trying to show มีท่าเต้นนี่ครับ
Yeah, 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 yeah. Gone on you with the pick and roll.
อู้ อู้เย้แค่โคตร เท่เลย
Flame in sickomode.
อู้ ไอ้เหี้ยเก้าศูนย์สองหนึ่งศูนย์ อู้วาร์ปให้ด้วย โอ้โหยังแอคแอคเกิน อุ้ยเชี่ยแม่งเท่มากเลยครับทุกคน อู้ยขนลุกขนลุกขนลุกจริงขนลุกขนลุกมาก อันนี้อะไรชาร์จพลังอะไรอะไรอะไรคุณจะทำอะไรครับผม โอ้ยเย็ดเค วู้ เฮ้ยเขาเท่อะ เหี้ยแม่งเท่จริง
Just to drown out all these thoughts, I try to kind of those goosebumps every time.
โอ้ โอ้กระโดดแล้วตัวกระเด็นนะครับสุดยอดว่ะ ของแม่งถึงว่ะไอ้ ไอ้เหี้ยขนลุกอีกแล้วทุกคนเกินไปเกินไปอันนี้เกินไปจริง นี่มัน feel แบบว่ามันเป็นเกมที่ผมเคยเล่นเพื่อนผมต่างชาติก็ยังเล่นอยู่แม่งมันไอ้กับ คนที่แม่งร้องเพลงเดือดสุดๆอ่ะนี่แม่งสุดยอด
She's in love with who I am.
นี่มันสุดยอดว่ะมันสุดยอดเกินไปแล้วไอ้เหี้ยทุกคน
I did.
เพลงใหม่ เพลงใหม่ไอ้เหี้ย พุทธศาสแค่แม่งเดือดมากว่ะเดือดจริงเดือดสัสสัส แค่มันเดือด อันนี้คืออะไรครับเนี่ยกลับบ้านแล้วเหรอครับ จะมีอะไรอีกครับเนี่ยจะมีอะไรต่อครับเนี่ย จะมีอะไรต่ออีกครับเนี่ยวู้ สุดยอด สุดยอดจริง สุดยอดแบบสุดยอดจริงๆ ตบมือ เก่งมาก เก่งมาก เก่งมากทุกคนเลย เก่งในที่นี้คือพูดไม่ออกอ่ะ คือองค์ประกอบทุกอย่างมันดีมากครับ ไม่ว่าจะเป็นคนทำ game ทำกราฟิก ทำโมเดล ทำทุกอย่างออกแบบให้จังหวะให้เข้ากับเพลงของ Travis ทุกอย่างมันโอเคมากอะทุกอย่างมันดีขนลุกจริงครับ ตอนแรกผมสงสัยว่าทำไมต้องตั้งชื่อว่า goose bumb ใช่ไหมไอ้สกา skin ที่ผมพูด goose bumb มันแปลว่าขนลุกนะ มันลุกจริงเว้ยมัน มันทำให้ให้แบบว่าไอ้เหี้ยนี่มันเป็นมินิคอนเสิร์ตแบบออนไลน์ทุกคน get ปะแต่มันทำได้โหดมาก คิดดูทุกคนนี่ยังไม่ใช่ astroworld อ่ะ มันเดือดขนาดนี้แล้วทุกคนมันอธิบายไม่ออกเว้ยทุกคนผมบอกได้คำเดียวว่าทุกคนอย่าอย่าพลาดมันพลาดไม่ได้แต่ มันฟรีด้วย ทุกคนมันเป็นคอนเสิร์ตฟรีแค่คุณโหลด Fortnite คุณมี พี เอส สี่ หรือคุณมีคอมพิวเตอร์คุณโหลดเลย ผมแจ้งเวลาไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับมันจำกัดวันทุกคนมาดู ให้ทุกคนมาสัมผัสเองเว้ยให้มาสัมผัสเอง เพราะว่าผมคลิปเนี้ยผมคงตัดแบบนิดเดียวให้ให้ทุกคนมา มันลองดูกันเอง มันพูดไม่ออกอ่ะ มันเดือดแบบมันเป็นความรู้สึกที่มันอยู่ข้างในแล้วเราพูดไม่ออกว่าไอ้เหี้ยมันตื้นตันหรือมัน จะอธิบายเป็นคำพูดยังไงไม่ได้อะทุกคนเหี้ยแต่แม่งเดือดมาก มันเดือดจริง มันเดือดแบบเดือดชิบหายอ่ะทำให้ผมแม่งอยากไป astroworld คิดดูแค่นี้แหละ เอาง่ายๆทำให้ผมแม่งแบบว่าลึกซึ้งได้ เดี๋ยวผมจะต้องซื้อตัว Travis Scott นะ ผมดูฟรีไม่ได้ว่ะ อะไรที่มันดีอย่างเงี้ยผมควรสนับสนุนมันเจ็ดร้อยบาท ผมแม่งรู้สึกว่าเหมือนผมได้ดูคอนเสิร์ตจริงๆอ่ะมันสุดยอดมันสุดยอดนะครับ ยังไงก็ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วย <laughs> อย่าลืมไปดู มันฟรี อย่าพลาดโอกาสดีๆ อย่างนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ